เมาฉ่ำยำบันเทิง
แนท เกศริน ครูของชายไทยยุค 90 ออกมาเปิดชีวิตที่ต้องอดทนมาตลอด เพราะถูกสังคมตีตราว่าอาชีพนางแบบเซ็กซี่ 18+ คือโสเภณี แต่ทานโทษนะคะ มันคนละเลเวล พร้อมกันนี้ค่ะ เธอยังแชร์ถึงเรื่องเซ็กที่ระห่ำและก็สยิวที่สุดในชีวิตอีกด้วยนางแบบสาวแนท เกศริน หรือจุตินัทชัยเฉลิมพล ได้พูดผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 โดยเล่าว่าที่ผ่านมามีคนเยอะมากเข้าใจเธอผิดคิดว่าขายบริการ แต่มันก็ไม่แปลกเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขามองที่ภาพพจน์ แถมเวลาไปรายการต่างๆ บางคนก็อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องโสเภณี แต่เธอก็ต้องรีบเบรกบอกว่าขอโทษนะคะ มันคนละเลเวล เพราะว่าของแนทคือการทำงานการแสดงไม่ได้อยู่ใน step ที่จะสัมภาษณ์เรื่องโสเภณี เพราะการทำงานมันคนละอย่างคนละรูปแบบกันถ้าแบบนั้นต้องไปสัมภาษณ์กับคนที่เขาทำอาชีพนี้โดยตรง ของแนทคือการทำงานในรูปแบบความบันเทิง และการที่แนทมาในแนว 18+ มันไม่ได้ถือว่าเป็นโสเภณี มันคือการแสดงและอีกอย่างแนทไม่ได้อยู่ตรงเส้นทางนั้นมานานแล้ว ต่อให้เป็นงานกลางคืนก็มีแค่การร้องเพลงแสดงโชว์ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาบอกว่าอาชีพที่แนททำมันดูเหมือนเป็นการขาย แล้วมีใครเคยซื้อแนทได้ไหมล่ะ เคยมีคนติดต่อมานะคะ แต่แล้วคุณเคยซื้อแนทได้หรือเปล่า ก็ไม่เคย คนอย่างแนทส่วนใหญ่ที่หาแฟนยากเพราะว่าแนทเลือกเยอะ และผู้ชายที่เข้ามาหาเรายาก เพราะอาจจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องผ่านผู้ชายมาเยอะแน่ๆ เมื่อถามว่าคิดอย่างไรกับคนที่เขาคิดว่าตัวเราเป็นโสเภณี แนทบอกว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรา 24 ชั่วโมง สิ่งที่เขาเห็นคือภาพลักษณ์จากการทำงานของเราที่ออกไปในโซเชียล เขาก็เลยเอาไปปรุงแต่งมันเป็นเรื่องปกติ คนเราก็มีสิทธิ์จะคิด ตัวแนทไม่สน เพราะสิ่งที่แนทจะแคร์คือตัวแนทไม่ได้แคร์คำพูดของคนอื่น พร้อมกันนี้นะคะแนทยังบอกอีกว่าเธอรู้สึกโชคดีที่ถือว่าเป็นพวกแก้ผ้ารุ่นแรก ตอนสมัยนั้นไม่มีโซเชียลมากมาย ใครด่าทออะไรเราก็ไม่เห็น ยังไม่มีมือถือมานั่งแชท มีแต่ทีวีกับหนังสือพิมพ์ คนมันด่าแต่คำด่ามันมาไม่ถึงเรา แต่สมัยนี้ถ้าไม่พอใจใครด่าลงโซเชียลหมดรู้ถึงเจ้าของ เลยอยากจะฝากบอกเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินเส้นทางนี้ อย่าเป็นเหมือนแนทเลย มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าสิ่งที่แนทอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่ด้วยความเข้มแข็งและก็ความอดทนมาโดยตลอด บอกเลยว่ามันทรมาน มันยากมากๆ ถ้าน้องไม่มีความเข้มแข็ง มันอาจจะกระทบจิตใจถึงขั้นชีวิตได้แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ ตัวแนทก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่โดนปะทะซึ่งหน้า ตอนนั้นไปโชว์ตัวที่ต่างจังหวัด แล้วมีกลุ่มสมาคมแม่บ้านที่เขามีชื่อเสียง เขาก็ต่อต้าน ต่อให้แค่ไปร้องเพลงก็ไม่ให้ขึ้นเวที ไล่ให้ออกไปเลย แต่ช่วงหลังๆมาแนทก็ต่อสู้จนคนทั้งประเทศยอมรับในการพัฒนาตัวของเธอในแต่ละปีในแต่ละยุค ส่วนประเด็นที่คนมองว่าใช้แต่เรือนร่างไม่ใช้สมอง แนทบอกว่าคนแก้ผ้าก็ใช้สมองนะ แก้อย่างไรให้สวยงาม แก้อย่างไรให้ดูว่าเป็นศิลปะ แก้อย่างไรให้ดูโป๊แต่ไม่โป๊ แก้อย่างไรให้ดูเซ็กซี่ sex appeal ทุกการแก้มันคือการ create นอกจากนี้ค่ะแนทยังได้เล่าเรื่องเซ็กที่เธอมองว่าระห่ำแล้วก็สยิวที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการช่วยตัวเอง ขณะกำลังดูคลิป แล้วก็ร้องว่าโอ๊ยที่รัก เพราะแนทช่วยตัวเองโดยการใช้ vibrator หรือที่เรียกว่าอุปกรณ์ใช้ในการนวดใช้เพื่อการช่วยตัวเองของผู้หญิง และสำหรับคนที่อายในเรื่องนี้นะคะแนทอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันดีกว่าการที่ไปนอนกับผัวคนอื่น คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่น่าอาย แต่แนทมองว่ามันเป็นการจัดระบบอารมณ์ของตัวเองที่ดีที่สุด วงการแพทย์เขาไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้เราเป็นโรคจิต แต่มันคือการบำบัดความเครียดได้อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแนทเลยอยากจะบอกว่าจะมีเครื่องช่วยตัวเอง1หรือ2อันมันเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะแนทเองมีเป็น10อันเลย เลือกความสั่นแรงสั่นเบาได้ตามใจชอบ ต้องบอกว่าเป็นการเปิดอกเคลียร์ใจแบบลึกสุดๆไปเลยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่เคยมองสาวแนทแบบไหน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เข้าใจเธอใหม่อย่างที่เธอตั้งใจอยากจะสื่อนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ